อะไรนะ ไม่ได้หมดไฟพวกนี้ไม่อยู่จริงไอ้แชงมัน ไม่ไอ้แชงมันพาผมหมดไฟไป เออ ไอ้แชง อ๋อไอ้ฟาร์มมันอันนี้มันปวดขี้ มันบอกผมมันปวดขี้บอกว่าถ้าผมหายไปจากเกมก็แสดงว่าผมไปขี้มันบอกอะ ไม้ล้มไม้ล้ม ไหนไม้ตัวไหนวะ ไม้ล้มอีกไม้ล้มอีกไม้ล้มอีก พุ่งเลยพุ่งเลย โอ้ยโทษว่ะเป็นนึง โอ้ยโทษซาโนะ โอ้โหล้มนะผมล้มพี่แดกพี่แดกพี่แดก เออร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 อ ล้มนะล้มเรื่อยๆเลย โอ้โหยิงไม่ทันว่ะ เลขห้าเลขห้าเลขห้าเอ้ยปากมาปากมา เอ้ยมันเข้ามาเป็นเวฟมันเข้ามาเป็นเวฟ โอ้ยปืนมา มันมาเป็นเวฟมันมาเป็นเวฟไอ้วิลลี่ออกมาดิ วิลลี่วิลลี่ทะลุปืนหน่อย โอ้โหควยหน้าไม่หายส้มสักที ดันมาหน่อยดันมาหน่อย ดันไปเลยพี่เกลเออดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม อีกตัวไม่เห็นอ่ะ โอ้ไม่ทัน ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตายไปแล้วตายไปแล้วตัวหนึ่ง กำลังออกไปกำลังออกไป ไปหนึ่งไม่ได้ยินไม่ได้ยินพี่โด ผมพี่เอากระสุนเหรอ ให้พี่แดกให้พี่แดก พี่อิงขึ้นได้ป่ะพี่อิง รอดักปืนรอดักปืน เออรอดักปืนรอดักปืน เออรอดักปืน ปืนตัวไหนอ่ะปืนตัวไหนอ่ะ ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม โทษอ่ะพี่เกล ยิงให้อยู่พี่อิง ปืนล้มไม่อะไรไม่อะไรดึงเอา ปืนล้มอีกปืนล้มเรื่อยๆเลย เออยิงให้ไปนึง เก็บไปเลย ปืนล้มป่ะปืนล้มป่ะพี่อิงดูให้หน่อย พี่เกลหลบหน่อยพี่เกล ไม่อะไรไม่อะไรเล่นไปเลยพี่เกลเออเล่นไปเล่นไป ล้ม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  ล้มล้มล้มพี่อิง ล้มล้มล้ม ตายตายปืนตายปืนตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์เอาเคลียร์แล้วเดินได้ ทะลุไปได้ปะ <coughs> ไอ้แชงไปเบิกรถให้พี่หน่อยได้ปะพี่พาเล่นกับพี่แดกเลยพาเล่นกับพี่แดกเลยพี่แดกอยู่ทางนั้นละ เอ็งไปเบิกรถไว้เนี่ยปืนตายอยู่เดี๋ยวพี่ชุบก่อน ไปเอาบีเลยพาไปเอาบีเลยพาไปเอาบีเลย ไอ้แชงเบิกรถยัง ปืนเข้าไปกี่ตัวฐานมันอะ ดูให้ก่อนได้ว่าปืนเข้ากี่ตัว ไม่พี่ดูปืนให้ผมหน่อยผมจะได้ไปช่วย พี่แดกผมมาช่วยพี่แดกตายปะ โหไม่ทันละ พี่เกลไป ปืนล้มปืนล้มพี่เกล เออเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ผมยิงให้ เอ้าไอ้เหี้ยมันบูทสองทีได้ไงวะไอ้เหี้ย มันเก็บฟรี พี่ทำให้มันดึงแบบยื้อๆอ่ะเออ ไม่ไรไม่ไรไม่ไรพี่เกลไม่เป็นไรไม่เป็นไร โจดันไปหาปืนได้ป่ะโจแบบไม่ให้ปืนมันวิ่งกลับมาหาพี่แดกกับปืนด้านหลังโจปืนด้านหลัง เก็บไปเออดึงปืนไปไม่ให้ไปยิงพี่แดกอ่ะดึงไปเลยโจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อันนี้อยู่พี่ตายเมื่อกี้ ได้นะ พี่แดงมีกระสุนเยอะปะ อยู่ไหนอ่ะพี่วาเลน นะมาหน่อยได้ปะพี่วาเลนผมอยู่ด้านหลังเนี่ย เลขห้าเลขห้า เลขห้า ไม่พี่ทะลุไปได้ปะล่ะเดี๋ยวผมยิงปืนให้ ปืนล้มปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่งอีกตัวไม่เห็นนะ ไม้ล้มไม้ล้ม ปืนล้มอยู่ปืนล้มอยู่อีกตัวไม่เห็นนะ ล้มหมดเลยตัวจะเก็บบีล้มหมดเลย ไม้ล้มไม้ล้ม มันไม่มีปืนกันปืนล้มอีก ปืนล้มปืนล้มน้องโอ้โหขวยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหไม่เป็นไรสวยสวยแล้ว ไม่ยิงปืนช้าเกินไม่เห็นปืนนะ ได้ได้ โจยิงให้อยู่ อุ้ยโจโทษเอ้ย สับไปแชง โหตัวแม่งภาพยืนนะสวย แชง ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม ปืนล้มสองเลยปืนล้มสองเลย ปืนล้มอีกปืนล้มอีก ล้มสองเลยปืนล้มสองเลยกดปืนสองอยู่ปืนล้มสองเลย โอ้โหผมล้มแล้วโดนปืนกดสองเลยนะโดนปืนกดสองเลย เออปืนบุกไปอ่ะ ล้มล้มล้มตัวจะเก็บไปล้ม เออมันทำอะไรไม่ได้เว้ยตอนนี้ปืนมันสองตัว มาจับออกมาจับปากได้ป่ะปากด้านหลังอ่ะปากมันจะเก็บปากมันจะเก็บมาจับปากดิ ล้ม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  โอ้กูล้มปืนจากไหนอ่ะ อ๋อ สวยไอเบียว ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง ไหนอ่ะอ๋อโทษพี่แดกไม่เห็นไอ้เหี้ย ชูพี่แดกหน่อยได้ปะ ไม้ล้มไม้ล้มไม้ล้ม ปืนล้มสองปืนล้มสอง โอ้โหเหี้ยติดเหล็ก ผมล้มนะผมล้มเรื่อยๆเลย โอ้ตายเหี้ยโดนสับทะลุ ต่อเลยพี่แมง มันกัดไฟเยอะเมื่อกี้มันกัดไฟเยอะจัดเลย พี่เด็กจะไปดรอปปะล่ะหรือพี่จะเล่นไฟด้านใน มัน recap ได้พี่เด็กอย่าลืม มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวนั่นก็มาลองมารีกัน ผมกลัวแม่งมัน <coughs> กลัวแม่งมันฟุกได้ drop ไง
Yeah, she my rockstar.
When I tell something, she my rock star. She don't wanna drink, 'cause she don't
อยู่ธงเอ้ยอยู่ airdrop อยู่ airdrop
That just go crazy. She my rock star when you go up a lady. When I take a medicine, feel so crazy. Yeah, มึงยังไม่เห็นแต่กู hustle. That slim some high กูได้ sober. ได้คิดตอนกูได้ grow up. You want
ไหนอยู่ไหนอะแฉงอยู่ไหน แฉงอยู่ไหนแฉง เอาเองอยู่ในธงเหรอ โอ้ยติดแป้นพิมพ์ ผมกระสุนหมดแล้วนะกระสุนหมดละ
Like a casual. Yeah, just want the gas. พาแล้วก็บ้าบาวิเซนะ Yeah, lot of gas. Smoking browner. ในกระเป๋ากางเกงกูไม่กันนะ And keep the big bag for runner. I had a big plan for your thunder.
สวยเพื่อนเล่น โดนรถทับตาย เพื่อนเล่นชุบผมได้ปะ ไม่พี่แดกเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ไม่รู้เพราะกูจะต้องรักไม่ได้คิด
เฮ้ยอย่าชนนะ
I made it room เพราะกับไฟนี่แกจะ success แต่มึงยังไม่ cool กูไม่ได้ดู
รอรอรอผม
กูต้องสู้ใครจะเป็น star.
ไม่ได้แดก ได้กำลังไป แฉงเอากระสุนไหมพี่ก่อนได้ปะหลังห้องน้ำเนี่ยพี่วิ่งมาแล้ว เลขห้าเลขห้าเลขห้า เลขห้าเลขห้า เนี่ยอยู่หลังห้องน้ำเลย เนี่ยเอ็งอยู่ขวาขวาขวา ทะลุให้ก่อนได้ปะคนหนึ่งอ่ะเอ้ยทะลุไปได้ปะพี่เลน เลขห้าเลขห้าเลขห้า โอ้ยแค่กระตุกเลยวะ ต้องรอวะ มันเยอะเกินว่ะเรามั่ว โอ้โดนคีด้วยไอ้เหี้ยตัวไหล มันเติมเยอะนะมันเติมเยอะนะ ต้องมากันบีให้ได้นะกันบีอะเกิดแล้วเข้าไปเลยนะ มันเก็บไปแล้วนะ ไม่ทันแล้วพี่เกลมันเก็บไปละไม่ทันละมันได้20เราต้องเข้ามาเลยเข้าไปรอเลยผมมาละ ได้เสมอได้เสมอได้เสมอมาเลย มามามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เออ ดันไปเลยดันไปเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหาคนหนึ่งทะลุเลยได้ปะแบบทะลุอ่ะ ปืนออกมาโผล่แล้วปืนโผล่มายิงผมละ ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม นั่นน่ะ ไม่ทันพี่ไอ้มัน ไอ้ทะลุเก็บคนหนึ่งได้ปะ โหไม่ทันละไม่ทันละ ไม่ได้ยิงเมื่อกี้อะมันผมโดนไล่อยู่ ได้ยินได้ยิน มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว อุ้ยเหี้ย เออหาไม่เจออะ แข่งมันรีใหม่หมดเลยเหรอ เท่ไง เว้ยอันนี้เก็บกดนะพี่แดงนะ โอ้ยเหี้ยกระสุนกูอย่างเยอะ ได้ฟาร์มมันไปไหนวะมันไม่พูดเลยเนี่ย มันไปไหนมันพูดไม่ได้วะ พี่อยู่ไหนกันอ่ะพี่อิงอยู่ไหน เออผมกำลังดันไปช่วยเออดันมาเบียนหน่อยเด้อเหลือเก็บเอไปก่อนเลยก็ได้นะทันอยู่นะเก็บได้สองธง เก็บไปเลย ไปได้กินตัวเก็บธงให้ผมหน่อย ขวยแม่งฟุกไอ้เหี้ยเจได วัดไฟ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 
Talking about it, straight in back my low. แล้วกูจะทำคุยไรมึงไม่ต้องทำแน่นอนว่ามึงอยู่แค่มึงติดอยู่ใน G code Run around cause in the make it มาพวกกู from drone มึง stay อยู่ใน G code แต่กู stay with my name ให้พวกมึงงงเงยไปก่อน I'm a real one ให้ชิบชาไม่ยังตามกูยังไม่ทันจะ I'm player เรื่องไม่อยากอะไรไม่เอาผมมันติดตาจะเดี๋ยวว่าเราชื่อกูเลยตัดทีนะจะว่ากูยังสู้ในเขาอ่ะเขารอบข้างอยู่อีกตัดทีนะจะยังกูเลย say ว่า hold on I say ยังนี่จะแค่ตั้งแต่ 14 Straight in the mirror กูยังเห็นว่ามึงไม่ยัง broke weight Straight out the hand Living but I was stuck in a broke day Stay with the money พวกต้องการแค่เล่นพวกไปอยู่พวกไม่เอาไปทีไม่ต้องการให้พวกแม่งเข้ามาดูแล snitch อยู่ในเกม Yeah.
เขาแม่นจัดเลยเหรอ วัดไฟดีกว่า หัวพอร์ตมันเป็นไรวะ
ก็มึงกับกูมันคนละทาง only time shit มึงแค่เห็นกูนั่งนินตาย every time shit มีแค่พี่น้องอยู่บ้านมาสาย every time shit ทุกคนไม่เชื่อคำที่กูพูดกูจะไปเป็น rap star I know ทุกคนจะ play เพราะเห็นกูแปลกตา ทุกสิ่งที่กูได้เริ่ม and I know ว่ามันแตกต่าง I spend in K for my pain แพ้ที่หายกูเปลี่ยนให้มันกลับกลายเป็น stone I'm made of you มึงไม่สามารถจะตามกูทันให้พวกมึง pray for you Yeah, I cannot pray for you แต่ตามทั้งหมดที่กูได้ให้ I don't wanna เวลามันลง so fast มีแค่พี่น้องอยู่บ้านมา side with my whole gang กูไม่เห็นมึงมาอยู่ในเกมมีแต่ whole gang and I told my dog เพื่อนตามทาง
ไม่เป็นไร11คนไหว
whole gang เวลาที่กูเดินมา so fast อยู่ใน 10K for the bun up พวกกู ride it up To the sun with the 1K for the butter
ชนไปเลยชนไปเลยวิลลี่เดินมา
The money tryna flush me I'ma study it up 'Cause I กูเปรียบเหมือนการที่มันออกตามทางไม่มีแสง
โอ้โหผมต้องเล่นทางซ้ายว่ะ เอ้ย โอ้โหถ้าซ้ายเราโดนหมดเลยนะเนี่ยพี่แดกไม้ล้มไม้ล้ม โหมันยัดพังเลยเอาดีๆ สวยสวยผมกดไฟกลางอยู่พี่แดก ไม้ไม่ได้เล่นไม้ไม่ได้เล่น ปืนล้ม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  ปืนล้มปืนล้ม โลโลปืนล้ม โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้ฟาร์มไปต่อยดิไม้ไอ้ปืนล้มมาต่อยพี่ดิฟาร์มมาต่อยพี่มาต่อยพี่ เออไม่ไรพี่โดผมกดให้ชิวๆได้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  เออต่อยไปเลยต่อยไปเลยกระสุนหมดกระสุนหมดเหมือนกัน เอ้ยมาไล่ดิมา ไม้มันปะไม้มันวิ่งมาปะ ไม้มันตายไปยัง โอ้โห ฆ่าเลยเข้าไปละ ปืนด้านหลังทางนี้วิ่งมาก็ เอ๊ะผมไม่เห็นปืนซ้ายก่อนเว้ยผมไม่รู้ไงว่าปืนซ้ายมาพอผมต้องมองเองเว้ยเหมือนที่พี่แดกพูดอ่ะ ผมเห็นปืนซ้ายผมเลยไปยิงเว้ยเมื่อกี้ผมไม่เห็นปืนซ้ายไง